แต่ว่าอันนี้คิดว่ามันสามารถตกไปได้ปะ
มันดูไม่ได้แล้วอะ
เดี๋ยวนะ
ได้เหรอ
ลื่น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 
เดี๋ยวนะแป๊บแป๊บแป๊บ รอให้มันหยุดตกก่อนได้ไหมเดี๋ยวนะจุ๊บ
อาจจะต้องขึ้นไปตรงนี้เหรอ
มันตันนะฮะตรงนั้น
อย่างนี้ไหม โอ้
เออเหรอเอ้ย
เงียบ
ได้ปะได้ปะ
แต่จากตรงนี้ขึ้นไปตรงนี้มันน่าจะยากเลยนะมันเหมือนระยะมันไกลด้วย
ต้องรอให้ฝนมันลองหยุดดูก่อนน่ะมันจะหยุดได้ยังอะหยุดดิฝน
สั่งด้วยระบบสั่งการสั่งการ
ทำไมฝน
อุ้ย
อุ้ยหยุดเลยเฮ้ยเอาโดนระเบิดหยุดเลยเฮ้ยเอาโดนระเบิด
นี่แหละ อุ้ย นี่แหละ
อุ้ยหยุดเลยเฮ้ยเอาโดนระเบิด ตัวลอยไปต่อหน้า อุ้ยหยุดเลยเฮ้ยเอาตัวลอยไปต่อหน้า
นี่แหละ ว้าย คุณผู้ชมการคดีเด็ดประจำวันนี้นะคะ
ไปไหนแล้ว
เหตุสลดดาราสาว
ลอยไปต่อหน้าเลย
เสกฝนได้และปลิวไปกับสายลมนะคะ สมกับเป็นลูกพระพิรุณจริงๆ
คืออะไรอ่ะคือเหตุการณ์คือแบบว่าฝนเมื่อไหร่จะหยุดฝนหยุดปุ๊บคือแบบตัวแตกเลยเหรออะไรวะ
ท่านทราบแล้วท่านทราบแล้วท่านส่งเรื่อง
ทราบแล้วอุ๊ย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 
เดี๋ยวเฟิร์สจะไปหาทุกคน
อุ้ยแต่ตัวนี้มันดูไม่มีทางไปในชีวิตเลยอ่ะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยไม่ได้ไม่ได้
อุ้ย
นั่นน่ะสิ
ไม่ได้ไม่ได้
วิญญาณพี่เฟิร์ส
สวัสดีทุกคน
อย่า